สวัสดีครับ มาพ้อกับผมนายฟุ้งอีกแล้วครับผม มื้อนี้สิพามาเบิงรถเขาไฮ่เขาสวนรับคนงานก่อสร้างนะครับผม ในช่วงที่ยุคน้องราคาน้ำมันแพงๆครับผม คันนี้ก็สิเป็นรถเบนซินครับผม เบนซิน2ระบบ LPG ทั้งเบนซินทั้งติดแก๊สครับผม เอาไว้ไปรับคนงานก่อสร้างเขาไฮ่เขาสวน คันนี้ใช้งานในปกติเลยครับผม เบื้องดอกยางเรือหลายคัสซี่บ่มีผุบ่มีดาม สีสันก็ตามภาพเลยครับผม แม็กลายเนอร์ของยังมันขนลงอยู่ของเจ้าของเก่าคนยางอะไรมีหนึ่งเส้น คันนี้ก็สิได้พวงมาลัย power นะครับผม พวงมาลัย power ได้แอร์พร้อม แอร์เย็นๆ งามครับ รถติดในเมืองจะได้บ่ฮ้อน ภาษี67ครับผม มีหน้า67สีสันก็ถือว่าโอเคครับผม เอาไปก็เอาไปใช้งานโดดบ่ต้องไปตกไปแต่งหยังหลาย เดี๋ยวพาเบิ่งข้างในครับ ยางสี่เส้นมีเส้นนี้นะครับ อยากโลนก็มูแน่อยู่ ม้วนอื่นถือว่าโอเคอยู่ครับ มีเส้นหน้าข้างขวาครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งข้างในครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกมือหมุนครับผม ภายในก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ฟังครับ ติดง่ายครับผม เสียงดังคือรถเก๋งเลยไปหาใส่อยู่บ่ผิดหวังครับผม ถ้าใครสนใจก็มาเบิ่งรถได้ที่อำเภอวารินชำราบครับผม เบอร์โทรก็0853205379 นายฟุ้งรอรับสายเหมือนเดิมครับผม